น้องสาวมีกลิ่นใช้สมุนไพรอะไรดีนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ ปกติแล้วนะคะ หากว่าเราน้องสาวมีกลิ่นเนาะอาจจะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ แนะนำนะคะให้ปรึกษาเภสัชกรในร้านขายยาหรือไปหาคุณหมอถ้าสะดวกนะคะ เพราะการที่น้องสาวมีกลิ่นนะคะ ก็คือมีการติดเชื้อเนาะไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าอาจจะมีอาการคันมีการติดเชื้อราร่วมด้วยนะคะ หรือว่าสีของตกขาวเนี่ยก็จะบ่งบอกเชื้อที่เราเป็นนะคะ ดังนั้นนะคะ การรักษาด้วยการเหน็บยาการทานยานะคะ ก็จะช่วยรักษาอาการนี้ได้ดีเนาะแต่ว่ามันก็จะมีสมุนไพรนะคะที่ช่วยเรื่องของการรักษาเนาะแต่จริงๆแล้วนะคะ มันไม่ได้รักษาได้ดีเท่ากับการกินยาเนาะถ้าหากว่าเราเป็นเยอะเนี่ยการกินยาแผนปัจจุบันเนี่ยก็รักษาได้ดีกว่านะคะ แต่วันนี้นะคะโบจะมาแนะนำถึงสมุนไพรนะเป็นสมุนไพรที่เรียกว่าราก 30 สารเด่นๆของเขาก็คือตัว steroidal saponin นะคะซึ่งมีฤทธิ์เป็นไฟโตเอสโตรเจนนะคะก็คือมีฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเพศหญิงนะตัวของราก 30 นะคะ จะใช้ในการบำรุงและการฟื้นฟูสุขภาพของผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่วางแผนตั้งครรภ์คือมีภาวะของการมีบุตรยากเนี่ยก็สามารถทานได้ คนที่มีอาการปวดท้องประจำเดือนในทุกๆเดือนนะคะ ประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือว่าวัยทองมีอาการร้อนวูบวาบนะคะ มีภาวะของการหมดประจำเดือนไปแล้วเนี่ยบางคนทานแล้วก็มีเลือดประจำเดือนออกมา อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ หรือว่ามีช่องคลอดอักเสบมีกลิ่นในช่องคลอด คนที่ให้นมบุตรอยู่นะคะ ก็จะเป็นตัวกระตุ้นน้ำนมทำให้น้ำนมมาได้เยอะขึ้นด้วยนะคะ แต่เนื่องจากราก 30 นะคะ มีฤทธิ์เป็นไฟโตเอสโตรเจนก็คือมีฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ดังนั้นคนที่ทานยาคุมอยู่นะคะ ไม่ควรที่จะทานตัวราก 30 นะ เพราะว่าทำให้มีฤทธิ์เอสโตรเจนเนี่ยมากเกินไปนะคะ รวมถึงคนที่มีภาวะของการเป็นมะเร็งเต้านมเนาะ หรือว่ามีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ มีเนื้องอกที่เต้านม อันนี้ก็ไม่แนะนำให้ทานนะคะ เพราะว่าเอสโตรเจนเนี่ยจะไปกระตุ้นก้อนนั้นให้อาจจะโตกลายเป็นก้อนมะเร็งได้นะคะ หรือว่าทำให้มะเร็งเนี่ยลุกลามได้ อันนี้ก็ไม่แนะนำให้ทานนะคะ ตัวของราก 30 นะคะ มีหลายคนสงสัยว่าผู้ชายทานได้หรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วราก 30 เนี่ยเป็นสมุนไพรที่ช่วยในการบำรุงร่างกายของผู้ชายได้ด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ผู้ชายก็สามารถทานได้ ไม่ได้ทำให้เพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนในผู้ชายแต่อย่างใดนั่นเองนะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ